ถูกร่วมชักชวนเอาเงินไปลงทุน สุดท้ายเงินหาย คนก็หาย ต้องทำยังไงดี สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ยุคเศรษฐกิจโควิดอย่างนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีเลย ลงทุนอะไรก็ขาดทุน เอาเงินให้ใครยืมก็ไม่ได้คืน หรือแม้กระทั่งบางคนถูกชักชวนไปร่วมลงทุน สุดท้ายเงินก็ไม่ได้ คนก็หายหลบลี้หนีหน้านะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยมีผลกำไร อย่างวันนี้นะฮะมีโทรเข้ามาถามทนายอานนท์ว่าถูกเพื่อนชักชวนนะฮะให้ไปลงทุนซื้อที่ดินมาจัดสรรแบ่งล็อกขาย นะแรกๆก็ปันผลกำไรดีลงไปสามล้าน สุดท้ายปรากฏว่าติดต่อไม่ได้ เงินก็หายคนก็หาย ไปตรวจสอบสำนักงานที่ดินปรากฏว่าไม่เคยมีการซื้อที่ดินเลยนะฮะไม่เคยมีการจัดสรรที่ดินขายตามที่มาชักชวน เอาละสิ โทรถามพี่อานนท์พี่ครับ ผมต้องเริ่มต้นทำยังไง คือไม่รู้อะไรเลยนะฮะว่าจะเริ่มต้นยังไงดี ในตรงนี้นะฮะหลายคนคิดว่าหลายคนเนี่ยคงโดนสภาพแบบนี้เหมือนกัน ในตรงนี้ผมจะมาสอนวิธีให้เริ่มต้นในการที่จะติดตามเอาเงินคืนนะครับ อันดับแรกเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าในการที่เข้ามาชักชวนหรือมาขอเงินไปร่วมลงทุนเนี่ย เขาเป็นการชวนไปร่วมธุรกิจหรือยืมเป็นเงินสดนะฮะมันต้องดูที่คำชักชวน ถ้าบอกว่าขอยืมเงินหน่อยจะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจแล้วจะเอาเงินมาคืน นั่นคือเป็นการกู้ยืม แต่ถ้ากรณีบอกว่า ชวนชักชวนบอกเอาเงินไปลงทุนมีกำไรถ้าได้มาจะแบ่งเป็นลักษณะเหมือนหุ้นส่วน อันนั้นคือเป็นการร่วมลงทุนทำธุรกิจนะครับ ถ้าเป็นกรณีกู้ยืมเงินบอกขอยืมเงินหน่อย เอาไปลงทุนแล้วจะเอาเงินมาคืน ตรงนี้เขาถือว่าเป็นการกู้ยืมต้องมีสัญญากู้ยืมเงินนะฮะการกู้ยืมเงินเกิน สองพัน บาทต้องมีสัญญากู้ยืมมิฉะนั้นไม่สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ แต่ถ้ากรณีบอกอ่า ชักชวนบอกไปลงทุนไหมจะไปทำกิจการแบบขายที่ดินเนี่ยหรือไปทำขายเต็นท์รถหรือไปทำขายของออนไลน์นะว่าเศรษฐกิจดีนะฮะมีคนซื้อเยอะลูกค้าเยอะได้มาจะเป็นผลกำไร ปรากฏว่าหลังจากเอาไปลงทุนนะฮะ ไปตรวจสอบเงินก็หายคนก็หายแถมไม่เคยมีการขายของเลยเป็นการแหกตา นั่นเขาเรียกว่าฉ้อโกง ซึ่งตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญากำหนดไว้นะครับในมาตราสามสี่หนึ่ง ผู้ใดแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงอันควรบอกแจ้งและการกระทำดังกล่าวได้ไปซึ่งทรัพย์สินถือว่าผู้นั้นฉ้อโกงต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น หกเดือนไอ้โทษนะฮะจำปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท นั่นก็คือถ้ากรณีว่ามีการหลอกลวงว่าไปทำธุรกิจแต่ภายหลังบอกไม่มีการทำธุรกิจไม่มีการไปซื้อไปลงทุนแต่หลอกเพื่อเอาเงินไปนะฮะหรือประเภทว่าจะไปขายของออนไลน์หรือประเภทว่าซื้อของว่าจะขายของแต่ปรากฏว่าสั่งซื้อไปไม่มีของให้นั่นก็ฉ้อโกง นะฮะหรือกรณีว่า ไปร่วมทำธุรกิจแล้วไม่มีธุรกิจตามที่กล่าวอ้างนั่นก็คือฉ้อโกงแสดงข้อความอันเป็นเท็จปกปิดข้อเท็จจริงอันควรแจ้ง แต่ในการแสดงข้อความอันเป็นเท็จนะฮะจะต้องเป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่ในอดีตหรือปัจจุบัน แต่การที่จะมีในอนาคตเนี่ยเขาไม่เรียกว่าฉ้อโกงอย่างเช่นว่า ซื้อที่ดินแปลงนี้มานะฮะแล้วก็บอกว่าให้ร่วมลงทุนซื้อที่ดินแปลงนี้ แล้วก็ต่อไปเนี่ยอีกไม่เกินสี่ปีนะฮะที่แปลงนี้จะขายได้กำไรมหาศาล แต่ปรากฏว่าไม่สามารถขายได้นะฮะบอกว่าเขาหลอกลวงฉ้อโกง เขาซื้อที่ดินมาจริงนะฮะแต่เพียงแต่ว่าไม่สามารถขายได้นั่นคือเป็นข้อเท็จจริงในอนาคตจะไม่เป็นการหลอกลวงหรือเป็นความเท็จ ความเท็จคือจะต้องเป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่ในปัจจุบันนะฮะหรือในอดีตแค่นั้นอนาคตไม่ใช่นะ ทีนี้กรณีว่าเกิดการฉ้อโกงกันขึ้นมาอายุความมันจะอยู่แค่สามเดือนนะฮะต้องรีบแจ้งความดำเนินคดีไม่ฉะนั้นคดีขาดอายุความไม่สามารถจะแจ้งความจับได้ โทษอาญาซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทจะต้องแจ้งความภายในสามเดือนนะหากไม่แจ้งความคดีขาดอายุความคุณต้องไปฟ้องเรียกเงินคืนฐานลาภไม่ควรได้นั่นก็คือต้องฟ้องแพ่งเรียกเงินคืนภายในหนึ่งปีแต่ฟ้องแพ่งผมไม่แนะนำฟ้องไปได้แต่ตัวเลขอาจจะยึดอะไรก็คืนไม่ได้สู้คดีอาญาไม่ได้ ฉะนั้นต้องแจ้งความภายในสามเดือนนะฮะเมื่อแจ้งความอายุความจะขยายไปสิบปีสามารถแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็เอาคนผิดมาลงโทษได้ตลอดนะสิบปีแต่กรณีว่าถ้าเกิดว่าตำรวจทำคดีล่าช้าเราบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวละไปแจ้งเรื่องหายเรื่องเงียบโทรไปก็บ่ายเบี่ยงอันนี้เราสามารถให้ทนายความยื่นฟ้องตรงไปที่ศาลเลยนะฮะก็สามารถฟ้องไต่สวนมูลฟ้องประทับและก็ออกหมายจับเองได้พร้อมเรียกค่าเสียหายร่วมเข้าไปในสำนวนเดียวกันนะนั่นคือสามารถฟ้องตรงได้แต่อันดับแรกผมเตือนเลยคือสามเดือนนับแต่รู้หรือควรรู้ว่าคุณถูกหลอก ถ้ากรณีมีแชทข้อความมาบอกว่า อ่าฉันรู้แล้วนะว่าคุณหลอกฉันฉันขอเวลาผ่อน อ่ารีบจ่ายคืนมาไอ้นี่บอกว่าฉันยอมรับว่าฉันหลอกแกแต่ฉันขอเวลาผ่อนเกินสามเดือนไปถือว่าอายุความขาดทันทีนั่นคือคุณรู้แต่คุณไม่แจ้งการไม่แจ้งจะด้วยเหตุผลอะไรก็ช่าง กฎหมายกำหนดว่าสามเดือนนับแต่รู้เรื่องและรู้ตัวรู้หรือควรรู้ คุณต้องแจ้งก่อนคุณแจ้งเขาผ่อนคุณก็ต้องแจ้งนะฮะยิ่งมีข้อความบอกเออฉันรู้แล้วว่าแกหลอกฉันแต่ฉันให้เวลาแกผ่อนให้เสร็จภายในสามเดือนสี่เดือนนี้ เกินสามเดือนปั๊บขาดอายุความทนายฟ้องก็ไม่ได้แจ้งความก็ไม่ได้อายุความส่วนอาญาสลายไปเลยทำอะไรเขาไม่ได้นะฮะส่วนการแจ้งความก็ท้องที่ที่เกิดเหตุที่ที่ธนาคารตั้งอยู่ที่ที่โอนเงินก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้เลย อีกกรณีหนึ่งนะฮะถ้าเป็นกรณีว่าเป็นการ โกหกแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงเป็นการกระทำต่อประชาชน นะฮะอย่างเช่นเล่นแชร์มีการประกาศชวนคนละสิบ ยี่สิบคนเข้าไปร่วมลงทุนแล้วปรากฏว่าแชร์ล่มหรือไม่เคยมีการเล่นแชร์ตรงนี้จะเป็นความผิดอีกมาตราหนึ่งเป็นมาตราสามสี่สามของประมวลกฎหมายอาญา นั่นคือฉ้อโกงประชาชน ซึ่งตรงนี้เป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้สามารถแจ้งความได้ในสิบปีนะฮะข้อหาแรกนะฮะถ้าเราเกิดว่าเราไม่เอาเรื่องบอกเป็นเพื่อนกันถอนจบนะฮะเป็นความผิดอันยอมความได้ถ้าถอนฟ้องจบนะฮะคดีตำรวจไม่สามารถสอบสวนศาลไม่สามารถตัดสินได้แต่คดีประเภทสองนี่คือว่าฉ้อโกงประชาชนชักชวนคนเป่าประกาศนะฮะจัดหางานไปเมืองนอกเล่นแชร์เปียหวย สิบยี่สิบ คนหรือประเภทว่าหลอกหลายๆคนประกาศนะถ้ากรณีนี้จะมีโทษจำคุกสูงไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเป็นโทษคนละมูลฐานกันนะทีนี้การจะดำเนินการนะฮะเบื้องต้นผมบอกแล้วว่าต้องรีบแจ้งความการปกปิดข้อเท็จจริงนะฮะหรือว่าพอเราไปตรวจสอบแล้วไม่เคยมีกิจการตามที่ชักชวนตรงนี้เขาเรียกว่าฉ้อโกงต้องแจ้งความภายในสามเดือนนะฮะนั้นเราจะมีสิทธิ์ฟ้องร้องดำเนินคดีอาญาแต่ถ้าเกินมานะฮะก็เราไม่สามารถที่จะไปจับเขาได้ เกิดประเภทนี้เยอะนะฮะพวกประเภทขายของออนไลน์ประเภทชักชวนเล่นแชร์นะฮะพวก ซื้อของแล้วไม่ได้ของเหล่านี้ล้วนเป็นฉ้อโกงทั้งสิ้นนะฮะตรงนี้ก็ฝากระมัดระวังกันด้วยเศรษฐกิจยิ่งไม่ดีนะฮะมิจฉาชีพยิ่งเยอะมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายนนท์ก็จะมาแจ้งมาเตือนนะฮะมาให้ความรู้เราเพื่อได้ปลอดภัยในสังคมต่อไปนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ